ฉันจะกินคนเดียวไม่แบ่งใครเลย นี่ นี่เยอะๆเลย เอาเน้นๆเลย
เฮ้ย ทำไมอาหารหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย แล้วฉันจะกินอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ได้กินเลยสิครับคุณนะ ว้าว นี่สินะเป็นผลของการตื่นเช้าแล้วมากินข้าวเช้าเนี่ย ฉันจะกินคนเดียวไม่แบ่งใครเลย นี่ จะเอาคนเดียวไม่แบ่งใครเลย นี่เยอะๆเลย นี่ ไข่ดาวไข่ดาว เอาเน้นๆเลย <laughs> น่ากินจังโว้ย นี่
เฮ้ย ทำไมอาหารหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย แล้วฉันจะกินอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ได้กินเลยสิครับคุณนะ
หนูตักกินคนเดียวหมดแบบนี้ได้ไงนี่ แล้วคนอื่นน่ะ เขาจะกินอะไรล่ะลูก หนูกินไม่หมดนี่ มันก็เสียดายนะลูก ตักมาตั้งเยอะนี่ แถมคนอื่นน่ะ ก็ไม่ได้กินด้วย โรงแรมนี้อ่ะ ไม่ได้มีแค่หนูนะที่มาพักน่ะ
ผมไม่น่าทำอย่างนี้เลยครับคุณน้าต่อไปนี้ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
หนูน่ะ หัดรู้จักเห็นแก่ส่วนรวมด้วยนะน็อตน้อย
คุณน้ารู้ชื่อผมได้ยังไงครับ
อ๋อ หมาที่บ้านน้าก็ชื่อนี่แหละน้าแค่เรียกไปมั่วๆเฉยๆนะแบ่งให้น้ากินด้วยแล้วกันนะ
พวกเฮาเด็กหน้าแก่เฒ่ากว่าแม่ของพวกเจ้า เฒ่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุ30คิดว่าเฮาอายุ30